เออจะดอกสะแบงถึงปลายแรงกระรวง
ขอแรปเลยได้ไหมแรปเลยแรปเลย
ประจังวังสาวสำน้อยสองกะอายคอยเจ้าตาคิดฮอเดจนหัวใจปราปราโอ้ยปราปรา
เออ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  เอ อ เออ ซ้อมนานไหม
ซ้อมนานไหม
พี่ทีนพี่ทีนออก
สองวันที่แล้วเลือกเพลงเมื่อวานฟังเพลงแล้วก็ซ้อมแล้วก็วันนี้โชว์เลย
เออเพราะว่าปกติเราก็ชอบเพลงนี้
เคยฟังแล้วก็เคยร้องมารอบนึงแต่ว่ายังไม่ได้เคยร้องแบบเยอะขนาดนี้ใช่
ทั้งร้องทั้งเต้นมันยากไหมคะ
เต้นตอนที่กับพี่ลำไยเหรอคะ
มองกลางครับ
ไม่ยากเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมไม่ได้ซ้อมแต่ว่าไม่ยากแต่ว่าเราซ้อมเนี่ยไอ้ร้องเพลงเนี่ยมันดูยากยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
โอ้
บอสบอกว่าเต้นเน้นเต้นดีกว่าก็เลยโอเคเต้นเต้นก็ได้
เออเน้นเต้น
enjoy สนุกสนุก
แฟนๆกรี๊ดแตกมากแฟนๆกรี๊ดส่งเสียงเชียร์เยอะมาก
จริงๆหนูอะขอว่าเออหนูไม่ร้องลูกทุ่งได้ไหมแต่ว่าบอสบอกว่าเอาหน่อยแบบสักนิดนึงโชว์ความความเป็นไทยความลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเพลงนี้ง่ายที่สุดสำหรับหนูแล้วก็ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันมาบ้างแล้วก็เลยเอาเป็นเพลงนี้
แล้ววันนี้พอเราร้องเสร็จแล้วเราถามบอสไหมครับว่าให้กี่คะแนนให้บอสยกกี่คะแนน
เออ
ยังไม่ได้ถามเลย
เออ
ยังไม่ได้ถามเลยแต่คิดว่าแกน่าจะชอบ enjoy ว่าแอบเหลือบตาไปมองก็เห็น
เออ
ตบมือเห็นหัวเราะ
ถามได้เลย
ภูมิใจแหละลู
ถามได้เลย
ก
เขาถ่ายคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่ถามได้เลย
ถามถามเลยนะ
บอสหนูเก่งไหมอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ใกล้มาช้ายังครับ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อีกนิดนึง เมื่อกี้เออเลขาบอสมาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปเรียนร้องเพลงนะ
เออ
อ้าวเอ้าที่ผ่านมาเราก็เรียนมา
อ่าไหนบอกว่าเรียนแล้ว
เรียนมาแล้วแล้วก็บอกว่า
ตลอดนะ
ต้องเพิ่มเหรอ
หนูหนูเพิ่งลงคอร์สไปสิบคอร์สสามหมื่นห้า
อ่า
อ่า
แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอคอร์สนี้ก่อนแล้วก็เราค่อยไปคอร์สต่อไปก็ร้องไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีนี่แหละค่ะ
อ่า
ไปแล้วกี่คอร์ส
อุ้ย
นิดหน่อย
ไม่ถึงสิบ ไม่ถึงสิบคอร์สเพราะว่า
แต่เราหมดเป็นแสนแล้วนะ
เหนื่อยเลยเป็นแสนรวมการแสดงด้วยก็ช่วงที่มีคอนเสิร์ตจะเป็นช่วงที่ได้ทางกองเนี่ยพาไปเรียนร้องเพลงแต่ว่าช่วงที่ไม่มีคอนเสิร์ตคือเราก็หาทำเอาเองใช่
อ่า
จริงๆชาล็อตกังวลไหมด้วยความคาดหวังของบอสเขาอยากให้เราเป็นนักร้องมาเส้นทางนี้
หนูเริ่มไม่กังวลเพราะรู้สึกว่าเอ้ยพอเราเริ่มเรียนเนี่ยพัฒนาการของเรามันดีขึ้นแล้วก็ทางครูสอนร้องเพลงเองก็บอกว่ามันมีปรับแค่ไม่กี่อย่าง ไม่กี่อย่างจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเรียนมาฝึกก็เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเอง
อืมคิดว่ามันจะแบบว่ามีซิงเกิลเป็นของตัวเองที่แบบว่าเป็นแต่งมาเพื่อเราแล้วก็เป็นแบบ
เพื่อเราเลยเหรอ
เออ เออ by ชาล็อตไงเออ
ได้เป็นนักร้องจริง
คิดมาคิดมาว่าถ้าพอเราเรียน
ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเลย <laughs> ยังไม่เห็นภาพเลยอ่ะแต่ว่าหนูเคยเคยแต่งเพลงเองก็เคยแต่ว่าแค่ยังไม่ได้มีเออเขาเรียกว่ามีทีมเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งเกี่ยวกับอะไรคะเพลงนั้น
หนูชอบแต่งเพลงเศร้า
อื
เพลงเศร้า
มความรักได้เลย
ประสบการณ์ตัวเองเลยไหมหรือยังไง
มีส่วนบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าคือชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่ได้ชอบร้องเพลงเป็นดีว่าร้องคาราโอเกะที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้
เออ อ่า เราเราได้เอาเพลงที่เราแต่งไปแนะนำให้ <laughs> บอสขาเพลงหนูแต่งอะไรอย่างงี้
ให้ช่วยกับเราอะไรเงี้ย
ๆลองไหมลองไหมเผื่อได้นะซิงเกิลแรกในชีวิต
เออ
จริงเหรอ
แล้วเป็นเพลงที่ตัวเองแต่งโอ้โหสุดยอดภูมิใจ
ก็ต้องต้องรอดูเดี๋ยวขอขอให้เสียงเราแบบแข็งแรงมากกว่านี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ให้ตัวเองมีความแกว่งเวลาร้องเพลงให้มัน
อ่า
smooth ให้มันมั่นคงแล้วเราเดี๋ยวค่อยไปคุยกับบอส
อย่างพอเราเรียนมาเกือบสิบคอร์สเนี่ยเรามีความมั่นใจในเสียงเรากับการที่จะเป็น born to be เป็นนักร้องยังไงบ้าง
มั่นใจมากขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีเพราะรู้สึกว่าเวลาเรามาดู feedback ก็จะเปรียบเทียบกับรอบก่อนๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันดีขึ้นก็ถือว่า success แต่ว่าถ้าไม่ดีก็ต้องมานั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราซ้อมน้อยไป หรือว่าเรายังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้จริงจังลงลึกหรือเปล่า เพราะว่าการร้องเพลงมันไม่ใช่แค่ร้องให้เพราะ แต่มันต้องหาสไตล์ของตัวเอง
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสไตล์เราคืออะไร
เออ จากวันแรกจนถึงวันนี้เราให้คะแนนการร้องเพลงของเรากี่คะแนน
จริงๆมัน
เต็มสิบหนูให้เลยเจ็ด
เจ็ด
ใช่แปดเก้าสิบเดี๋ยวเหลือไว้เติม เติมสไตล์เติมใช่
เหลือไปซื้อคอร์สเพิ่มด้วยใช่ไหม
<laughs> เผื่อเผื่อคอร์สต่อไปอะไรอย่างงี้
เออ ยังหายหายกดดันอย่างที่บอสคาดหวังว่าอยากให้เป็นมาช่า
หายแล้วเพราะว่าหนูบอกทุกคนไปแล้วว่าหนูก็เป็นตัวหนูนี่แหละในแบบที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมองพี่เขาเป็นไอดอลได้แบบว่าเราก็ชอบฟังเพลงร้องเพลงเขาร้องได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาที่แบบเพลงที่เข้ากับเสียงเราสไตล์เรามันจะได้เออเขาเรียกว่า
เราแจ้งให้แล้วแจ้งให้ทราบแล้ว
สมส่วนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคอมเมนต์ด้านลบยังมีผลกับเราไหมเวลาเอาคลิปเราขึ้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อย นิดหน่อยค่ะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยทำดีก็ไม่เห็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรยังมีคนที่ชมว่าแบบดีขึ้นนะเก่งขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆในองค์กรก็ชมพี่ๆแบบสื่อๆก็ชมว่าดีขึ้น
อ่า มันเป็นอารมณ์ไหนนอยหรือว่าเฟล
เป็นอารมณ์แค่แบบเฮ้ยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เป็นไรฮะอีกแล้ว
อ่า ไม่งั้นจะฝากบอกถึงเขาไหมว่าหนูจะสู้ต่อไปค่ะให้พี่สู้
หนูจะสู้ให้พี่ได้ฟังเสียงไพเราะของหนูต่อไปค่ะ
โอเค
รอฟังผลต่อไป
ชาลอตงั้นแสดงว่าเราก็จะไม่กังวลกับการที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบเดินสายทัวร์กับแกรนด์เฟส
ไม่กังวลแล้วเพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าหนูได้ไปเรียนร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็ฝึกเองที่บ้านเพราะว่าปกติคือหนูจะไม่ค่อยได้ร้องเองที่บ้านอยู่แล้วแหละจะมีแค่แบบฮึมฮึมฮัมฮัมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเหมือนต้องเอ่อจริงจังกับมันมากขึ้นเข้าไปอีกเพราะว่าเขาก็มองเราไปในเส้นเส้นทางที่อ่าทั้งนักร้องทั้งนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการพูดคุยว่าจะไปในทางไหนดีก็มีงานไหนมารับโอกาสเราก็ทำไม่เต็มที่แต่ว่าพอรอบนี้พอเขาบอกว่าเราเขากีลีทางเราไปอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคถ้างั้นก็ต้องจริงจังแบบมากขึ้นจริงๆ
บอสเอ้ยไม่ใช่ฉันเราขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคดีเป็นไง
ตลอดคดีหน่อย อ่า
ชนะคดีแล้ว
บ้าง
คดียังเหลืออีกรอบหนึ่งค่ะที่ต้องขึ้นขึ้นศาลรอไปอ่ะคือหนูก็ไม่สามารถพูดอะไรแบบเยอะแยะได้เพราะหนูเองก็ไม่ไม่รู้ว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดก็เลยเดี๋ยวรอ
อ่า
พี่เจมส์ทนายเจมส์มาอยู่ด้วยดีกว่าค่ะ
แต่มันโล่งขึ้นไหมครับ เพราะว่า
โล่งมากค่ะโล่งมากที่ที่สดใสขึ้นอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยเพราะเราก็เครียดมาแบบโอ้สี่ห้าเดือนแล้วมันจะได้ไหมจะยังไงดีกฎหมายยังไงดีพอเรามาได้เห็นว่าโอเคมีบทลงโทษคดีเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นค่ะก็ค่อยๆแบบคลี่คลาย
อืม อ๋อเหรอ อย่าง อย่างมีการลงโทษสี่จำเลยใช่ไหม
สี่จำเลยใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นหกเจ็ดปีเลยเรารู้สึกว่ามันสะสมไหมที่เรา ที่เราเจอ
ก็สะสมกับสิ่งที่เขาทำก็แล้วกันค่ะถือว่าเขาก็ได้รับโทษในสิ่งที่เขาทำไปจะความรู้หรือไม่รู้ยังไงก็มีบทลงโทษให้เพราะว่าคุณได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริงๆ
อืม อืมอย่างเงินเราจะได้คืนมา
ภาวนาให้ได้คืนค่ะภาวนาให้ได้คืนก็ก็อย่างที่บอกว่าเหลืออีกรอบนึงที่ต้องไปสู้ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง
อืม อืม รอบนี้ก็เราตัดสินเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ในในช่วงไหน่นะชาล็อตในช่วงไหน
ะ
ไอ